ตอบชาวเน็ตสั้นๆ ต้องบอกว่าล่าสุด ยุ้ยญาติเยอะ นั้นก็ได้ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดหลังโดนแซะได้สามีตลกแล้วไม่ดัง ประเทศไทยคงไม่มีใครไม่รู้จักนักร้องลูกทุ่งดังยุ้ยญาติเยอะ มีผลงานสร้างชื่อจากเพลงพกมีมาด้วยเหรอ จากนั้นยุ้ยญาติเยอะกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งเมื่อออกอัลบั้มกับค่าย โฟร์ เอส ในชื่อยุ้ยเป็นสาวแล้วจำนวนมากกว่า สิบ ชุด ขณะนั้นก็มีวงดนตรีแสดงสดเป็นของตนเอง หลังจากนั้นข้อยองเงียบหายไปจากวงการพักใหญ่ และปัจจุบัน ยุ้ยญาติเยอะ ใช้ชีวิตคู่กับชูชาติผ่องตระกูล อดีตลูกน้องวงดนตรีของได้ลูกชายคือ น้องลูกทุ่ง ต้องบอกว่าล่าสุดในโซเชียลยุ้ยญาติเยอะ นั้นก็ได้ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดหลังโดนแซะได้สามีตลกแล้วไม่ดัง โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า พอได้สามีตลกในวงแล้ว ก็ไม่ค่อยมีคนติดตามเท่าไหร่ไม่ค่อยดัง หลังจากนั้นเธอจึงได้ฟาดกลับเจ็บจี๊ดว่า ไม่เป็นไรจ้าแค่เคยติดตามก็ขอบคุณแล้วนะคะไปตามน้องๆรุ่นใหม่ ที่ดังๆที่รอการสนับสนุนเธอค่ะ เพราะยุ้ยเองก็หลังๆนี่ก็เลือกแฟนคลับเหมือนกันจ้ะ พร้อมแคปชั่นระบุข้อความว่า จากที่อ่านเม้นต์นะคะใครๆถามค่ะฮ่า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 หยอกเล่นอ่ะนะช่วงนี้ยอดไลค์ขึ้นไปเป็นแสนขอบคุณแฟนๆมากมายค่าซาวโซเดอร์สูเดอร์